สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะครับวันนี้เราอยู่กับการดูหน้าตานะต้องเรียกว่าดูหน้าตานะฮะของ Oppo นะฮะ อาร์ เก้า เอส สีดำหลายคนเนี่ยก็บอกว่าหาซื้อได้แล้วนะฮะทั่วประเทศนะฮะอันนี้ไม่ได้แบบมาทำตัวจำกัดเหมือนตอนที่เป็น เอฟ วัน เอส สองพัน เครื่องแล้วอันนี้มีขายทั่วๆไปนะโอ้โหเป็นไง ดูจากหน้าตาแล้วนั้นนะฮะดูดีมีชาติตระกูลมากอันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะใครเคยดู review อาร์ เก้า เอส เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ๋อนี่ฮะที่ชาร์จอะไรเป็นสีขาวนะฮะไม่ได้เป็นสีดำอุ้ยมีมีมียุบมียุบตัวเครื่องนั้นดู มันเป็นดำด้านนะฮะเป็นดำด้านด้าน ขออนุญาตแกะอือหือ สวยไหมล่ะ มันเป็นดำด้านฮะสวยมากๆเงาเงาเลยโอ้แบบดูดูดีมากคือจับแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยเพราะว่ามันมันเป็นดำด้านไงโอ้สวยมากเลยอะนะฮะข้างหน้านั้นติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วเอาเปิดสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วโอ้โหจริงๆจริงๆไม่คิดเลยว่าข้างหลังมันจะแบบ จะดูแบบงดงามขนาดนี้นะฮะขอบด้านข้างนั้นก็ดูสวยงามมากๆนะฮะเป็นแบบ ทำออกมาได้แบบดูดีอ่ะอืมดูดีมากนะฮะ ข้างล่างข้างล่างนี่ก็ดูดีเหมือนกันนะฮะ สวยงามมากดูดิ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกับ อาร์ เก้า เอส ทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันเป็นสีดำนะฮะ สำหรับหน้าตาของ Oppo อาร์ เก้า เอส นะฮะตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู นะฮะ Snapdragon หกสองห้า นะฮะกล้องหลังเนี่ย ถ่ายรูปได้สวยมากๆนะค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะถือว่างดงามจริงๆแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับท็อปของโลกนะฮะคือถ้าเป็นแบบระดับถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยตัวนี้รับรองว่ากล้องหน้าไม่แพ้ใครในโลกนี้เลยนะฮะ ทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวธีมนะฮะให้กลายเป็นสีดำได้ก็น่าจะดูเท่ขึ้นหรือเหมาะกับเครื่องมากขึ้นนะฮะโอเคนะฮะเนี่ยคือพอเราเข้าธีมมาก็ ลองเปลี่ยนเป็นสีดำๆเท่ๆแบบกีตาร์แบล็คหน่อยก็ดีต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย Oppo นี่ที่ขายแต่ขาวทองขาวชมพูอะไรเงี้ยหลายๆคนจะแบบเอาตรงอาจจะเบื่อนะฮะแต่นี่ฮะสีดำปุ๊บมันเท่สุดๆผู้ชายนะฮะผู้ชายที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้ตัวนี้แล้วก็มาดูท้าแล้วฮะ Oppo อาร์ เก้า เอส สีดำนะฮะสวยงามมากๆส่วนเรื่องการใช้งานแนะนำให้ไปดู review แยกนะฮะอันนี้อยากให้โชว์ตัวให้ดูเฉยว่าเออเนี่ย สีดำมันเป็นอย่างนี้นะสวยแบบนี้เลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนไปลองหาซื้อกันเนาะอ่ะจบคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรยืดยาวฮะ